สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับเข้าสู่ช่องของนักข่าวอินดี้ วันนี้นะครับนักข่าวอินดี้นะครับก็มีข่าวมาอัปเดตท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการอัปเดตของ IG คุณเจนนี่ Blackpink นะครับผมซึ่งเธอเนี่ยได้ลงรูปคู่กับ นักร้องคนโปรดของเธอนะครับชื่อว่าคุณ Billie Eilish นะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ลองดูกันนะฮะ นี่ครับ คุณ Billie Eilish นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากเพจ K-pop Family Thailand นะฮะแล้วก็ ข้อมูลจากกลุ่ม Blackpink 100% นะครับผม ขอขอบคุณ ข้อมูลรูปภาพจาก IG คุณเจนนี่ด้วยนะครับตอนนี้ยอด Follow ของเธอก็ 15.6 ล้านคนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้นักข่าวอินดี้ขอตัวลาไปก่อนอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งข้างๆและกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับถ้าหากมีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันวันนี้ผมนักข่าวอินดี้ขอตัวลาไปก่อนคอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะบ๊ายบายครับ ตึงดึงตึง